สวัสดีนะคะทุกทุกท่านค่ะ ผืนนี้ไหมน้อยไหมบ้านทั้งเส้นพุ่งและเส้นยืน ลายกูมปันเช็ดนะคะ ก็ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือลายเฉียง เวลามัดลายจัดลายให้เฉียงนะคะ ไหมเส้นเล็กมากสังเกตได้จากลายนะคะ ลายผ้าจะเล็ก ไหมเนียนละเอียดไหมน้อยโบราณนะคะงานเก่าเก็บแต่ผ้าสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ช่างมัดย้อมทอได้สวยมาก งานปราณีตมากนะคะ สีจริงเป็นแบบนี้นะคะออกโทนเขียวแต่ว่าด้วยความเป็นผ้าสุรินทร์ก็จะมีเขียวเหลืองแดงนะคะแต่ว่าถ้ามองภาพรวมก็คือเป็นสีเขียวนะคะ ทอเก็บริมสอดริมเรียบร้อยแบบนี้ค่ะ สอดริมเส้นเล็กๆเลยเห็นไหมคะ ช่างทอพิถีพิถันมากขอบผ้าสวยงาม เวลาถอดทอสอดริมเนี่ยเขาจะพุ่งเส้นไหมหกเส้นนะคะแล้วจึงมาม้วนริมผ้าใช้มือจุ่มน้ำม้วนริมผ้าแล้วก็สอดเข้าไปนะคะมันก็จะได้ชายผ้าที่แข็งแรงผ้าปราณีตมากนะคะสังเกตได้จากลายจากการทอเก็บริมที่สม่ำเสมอจากเส้นขอบผ้าสีเหลืองนะคะแล้วก็ลายเรียงกันเป็นระเบียบไหมน้อยโบราณนะคะงานเก่าเก็บทอฟืมไม้แต่เนื้อผ้าแน่นมากผืนนี้ไม่น่าจะต่ำกว่าสามสิบห้าปีนะคะเป็นงานทอสามตะกอโคมเหยียบทางมะพร้าวนะคะสามตะกอโคมเหยียบลายทางมะพร้าวภาษาเขมรจะเรียกว่าเจินกูมเทียงโดงนะคะสีจริงของผ้านะคะช่วงนี้เป็นสีจริงของผ้าท่านใดถูกใจผืนนี้ทักทายกันมาได้นะคะ สี่พันเจ็ดร้อย บาทงานปราณีตมากค่ะโทรมาคุยได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ หก สาม สี่ สาม สี่ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ หก สาม สี่ สาม สี่ บันทึกเบอร์แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันก็ได้นะคะผ้านุ่มพลิ้วสวยงามมากอาบน้ำยาเรียบร้อยค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ